กระแสข่าววิพากษ์วิจารณ์ในการปรับปรุงทำเนียบรัฐบาลเขาบอกว่าดังไกลไปถึงนู่นเลยค่ะ
ดังไหม
ที่ประเทศฝรั่งเศส
อ่ะ
และจริงๆเนี่ยท่านนายกเนี่ยให้สัมภาษณ์ในประเด็นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าขาวม้าซอฟต์พาวเวอร์ชวนชวนนักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศไทย
อืม
ช่วงท้ายๆที่ดิฉันเข้าไปดูนะ
อืม
ในภาพข่าวเนี่ยท่านเป็นคนถาม
ถามนักข่าวเองอ่ะ
นักข่าวเองเลยนะคะว่า
จะถามไหม
จะถามนะเห็นบอกว่ามีประเด็นนี้นี่อยู่นี่นาเรื่องของการปรับปรุงทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนักข่าวก็เลยถามเลยอ้าวงั้นถามประเด็นนี้เลยดีกว่าเพราะว่ามันดราม่ากันมากเหลือเกินว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาทแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยนำไปปรับปรุงเนี่ยแค่สนามหญ้าอย่างเดียวหรือเปล่าท่านนายกปฏิเสธออกบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่นำไปทำสนามหญ้าอย่างเดียวแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไปปรับปรุงเรื่องของระบบไอทีการป้องกันอัคคีภัยยืนยันบอกว่างบประมาณที่ใช้ดังกล่าวเนี่ยนะคะถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนค่ะนายเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะก็กล่าวถึงกรณีที่มีการเปิดภาพการปรับปรุงสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะคะจนเกิดเป็นกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์บอกแบบนี้ค่ะใช้งบประมาณสูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาทท่านก็บอกว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่บิดเบือนนะเพราะว่ามีการเอารูปสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้ามาแล้วบอกว่าใช้งบประมาณมากถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาทซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การปรับปรุงสนามหญ้าแต่มีระบบไอทีระบบรักษาความปลอดภัยระบบคอมพิวเตอร์และก็อีกหลายระบบค่ะตนเองเชื่อมั่นบอกว่าทุกอย่างที่ทำไปก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วก็กฎระเบียบข้อบังคับที่ถูกต้องเรื่องนี้รองเลขาธิการนายกเนี่ยฝ่ายบริหารก็มีการชี้แจงไปแล้วด้วยส่วนการวิจารณ์ที่บอกว่าใช้งบประมาณมากจนเกินไปแล้วถูกตั้งคำถามที่ว่าใช้งบประมาณอยู่ในกรอบหรือไม่ท่านนายกยืนยันเลยนะคะบอกว่าการเอารูปสนามหญ้าแล้วก่อนหน้านี้มันมีภาพอะพี่ป๋องมันเป็นลักษณะรถไถอะนะมาเกลี่ยดินอยู่ที่บริเวณหน้าตึกไทยคู่ฟ้าแล้วโชว์แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยใช้งบทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาทเนี่ยคือพอมองภาพแบบนั้นว่าปรับปรุงแค่สนามหญ้าหรือเปล่าและใช้งบหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาทเนี่ยมันดูมากจนเกินไปจริงๆต้องเข้าไปดูในเนื้อหารายละเอียดกันด้วย
ครับ ใช่ ครับ อืม อืม
ว่ามันใช้งบทำอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ
ก็คือว่าคนอาจจะเข้าใจผิดได้ ถูกไหมถ้าไปเสนอแบบนั้นก็คือว่าเห็นรถแมคโครมาในการแบ็คโฮมาในการที่จะมากลบไถดินแค่นี้แล้วก็บอกปรับปรุงสนามหญ้าหน้าทำเนียบ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท อ้าวไปดูจริงๆที่เราบอกไป
เออ
สิบสอง รายการเชียวนะ ที่มีการปรับปรุงเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วส่วนใหญ่อะถามว่าที่มันแพงไหมมันก็ไม่แพงแล้วคุณผู้ชมคะเพราะว่ามันมีเรื่องของระบบไอที
ครับ
ระบบไซเบอร์ที่จะต้องมีการดูแลป้องกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะท่านยืนยันบอกแบบนี้รัฐบาลพยายามทำให้ถูกต้องตามกฎระเบียบทุกอย่างนะคำนึงถึงการใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์อย่างมีประสิทธิภาพค่ะไปฟังเสียงประเด็นนี้จากท่านนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
จริงแล้วมันก็หมายความว่าแหมมันก็ถ้าเกิดเอารูปสนามมาแล้วบอกร้อยสามสิบกว่าล้านมันก็บิดเบียนนิดหน่อยไม่ใช่ตกแต่งสนามอย่างเดียวมีหลากหลายเรื่อง มีทั้งระบบไอทีมีทั้งระบบรักษาความปลอดภัยนะครับมันเป็นเรื่องของ smoke detector อะไรพวกนี้หลายๆอย่างระบบคอมพิวเตอร์อะไรหลายๆอย่างมันก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมแต่ผมเชื่อมั่นว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายนะครับเป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับที่ที่ถูกต้องท่านรองเลขาก็ชี้แจงไปแล้วนะครับ
เพราะเห็นเห็นเห็นมีการวิจารณ์ออกมาว่าโอ้ใช้งบประมาณเยอะจังเลยมันมันอยู่ในกรอบ
เพราะเยอะเพราะว่าคุณเอารูปรูปเอาเอารูปสนามมาถ่ายแล้วก็บอกว่าร้อยสามสิบกว่าล้านมาถึงดูเยอะไงแต่คุณไปดูระบบข้างในที่มีระบบไอทีอีกใช่ไหมครับระบบเอ่อเรื่องป้องกันอัคคีภัยอีกอะไรอีกเยอะแยะไปหมด นะครับไปดูรายละเอียดของมันสิใช่ไหมถ้าคุณรูปคอมพิวเตอร์มาตั้งแล้วบอกว่าเอาเอารูปอื่นมาตั้งแล้วมันก็จะดูเป็นไงมันก็คงไม่ดูเยอะขนาดนั้นมั้ง นะครับ
โอเคค่ะ
ยืนยันครับว่าเราว่าเราว่าเราพยายามทำให้ถูกต้องกฎระเบียบทุกอย่าง นะครับแล้วก็แล้วก็คำนึงถึงทุกบาททุกสตางค์ต้องใช้ให้มีให้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ก็ชัดเจนนะครับในเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์
ค่ะ
แล้วก็สิ่งสาธารณูปโภคสำคัญสำคัญในทำเนียบรัฐบาลนะครับซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญอย่างนะรับแขกบ้านแขกเมืองเวลาใครไปใครมาเราก็ต้องต้อนรับที่นั่นนะครับ
อืม